สภาพอากาศเป็นไงบ้างครับกัปตัน
ผมก็ว่าดีนะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสถึงแม้จะมีเมฆเยอะไปสักหน่อยนะครับผม แต่ทุกคนไม่ต้องห่วง ผมจะพาทุกท่านถึงที่หมายอย่างปลอดภัยและสวัสดิภาพครับผม
โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E นะครับผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยที่วันนี้เราจะมาเป็นแบบว่าเจ้าของสายการบินอะไรอย่างนี้นะครับผม เป็นไงโดยขั้นตอนแรกเราก็จะมาเปิดสายการบินก่อนนี่มันเปิดง่ายอย่างนี้เลยในสายการบินสมัยนี้นะนี่ คลิกเดียวเท่านั้นนี่ครับสร้างเที่ยวบิน 961E Airline นะครับผมนะฮะ ลองกดเข้าไปดูนะฮะ ที่นั่งนะครับผมจุได้สูงสุดแค่ 11 คนเท่านั้นเองนะครับผมเฮ้ยนี่อันนี้ดูเครื่องบินมันใหญ่กว่าเดิมหรือว่าอะไรได้ 16อ๋อแต่ว่ามันจะอ๋อโอเคโอเคโอเค แต่มันใช้เงินเยอะนะครับผมเนาะเราสร้างเป็นอันนี้ดีกว่าเนาะไปไหนดีเราบินไป นครนิวยอร์กไหม ขนมที่เราจะเลือกไปนะครับผมเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะฮะโอเคมันเลือกไว้อยู่แล้วโอเคโอเคมันเลือกไว้อยู่แล้วมันเลือกไว้อยู่แล้วไม่ต้องอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นไงก็ลองไป รับชมตอนที่อยู่บนเครื่องนะครับผมไปกันเลย let's go มาแล้วนะครับผม เข้ามาในอันนี้กันแล้วโอเคมาแล้วมาแล้ว เราเข้ามารอ กัปตันแล้วก็ อันนี้นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะ คนนะครับผม ยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับผู้โดยสารนะครับผม โอเคเราจะทำการ start engine แล้วคนก็จะเข้ามาแล้วมาแล้วฉันไปแล้วฉันไปแล้วนี่นี่ครับผม ประมาณนั้น เราก็จะมารอรับคน เจ้าของสายการบิน โอเค มาแล้วครับคนที่หนึ่งนะครับผม มาเข้าไปนะครับสวัสดีครับ 961E Airline ยินดีต้อนรับครับผม สวัสดีสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้หิมะตกนะครับผม อาจจะทำให้สภาพอากาศวันนี้ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับผม วันนี้กัปตันของเราน่าจะพร้อมแล้วกัปตันพร้อมไหมครับ
ผมกับกัปตันสุดติ่งพร้อมพาทุกคนไปถึงที่หมายแล้วครับผม
ในเมื่อกัปตันพร้อมแล้วนะครับผมเราก็จะ นำเครื่องขึ้นได้เลยครับผม ว่ายังไงครับผม ผู้ชายต้องการอะไรครับ อือฮึอือฮึ อืม ปิดนะครับผมปิดทั้งหมดนะปิดสัมภาระครับผม ว่าไงครับคุณผู้ชาย โอเค โอเค จัดไป เฮ้ย เก็บไปที่ เฮ้ยต้องให้เรามาคอยบอกขอโทษครับผม ต้องบอกนะ เป็นการบริการของทางสายการบินของพวกเรานะครับผม คุณครับ ช่วยรัดเข็มขัดให้ผมหน่อยได้ไหม ได้เลย ครับผม โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องบินกำลังจะพาคุณขึ้นไปนิวยอร์กซิตี้นะครับผม
เพราะสภาพอากาศตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทุกคนได้ขึ้นไปนะครับผมโอเคพอเราขึ้นมาจากน่านฟ้าแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศชั้นบรรยากาศข้างบนนี้จะดีขึ้นแล้วนะครับผมเรากำลังพาทุกท่านไปนครนิวยอร์กนะครับผม
ได้เวลาบริการแล้วนะครับผมได้เวลาบริการแล้วเชิญคุณผู้ชายต้องการอะไรฮะโอเคเลนะฮะมันฝรั่งโอเคเชิญรับไปครับผมต้องการอะไรอีกครับน้ำนะครับผมน้ำต้องเอาน้ำเอาไป คุณครับคุณต้องการอะไรครับถั่วแล้วฮะให้น้ำไปก่อนนะอ้าวไม่เป็นไรเอาผิดนะครับผมโทษประทานโทษนะครับผมคุณต้องการกาแฟนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นนัสมิกนะครับผมเอาไปต้องการอะไรฮะผู้หญิงกาแฟเอากาแฟให้เขานะครับผมกาแฟนะครับโอ้ยมีคนกินอยากกินกาแฟนะฮะอันนี้น้ำนะครับผมน้ำนะฮะยินดีนะครับผมสวัสดีครับต้องการชิปนะครับผมได้ครับผมยินดีให้บริการครับน้ำนะครับผมยินดีให้บริการครับผมอันนี้โคลานะครับผมยินดีให้บริการครับคุณผู้หญิงเอาไหมครับไม่เอานะครับผมผมกลับละไม่งั้นผมจะโดน มีใครต้องการอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นต้องการน้ำใช่ไหมครับใช่กาแฟนะครับผมจัดไปเรายินดีให้บริการทุกท่านอยู่แล้วนะครับผมพอทุกท่านกินเสร็จผมก็จะเข้าไปทำการเก็บขยะทุกท่านนะครับผมโปรดอยู่ในความสงบด้วยนะครับโอเคโปรดอย่าลุกจากที่นั่งนะครับผมโปรดอย่าเพิ่งลุกจากที่นั่งนะครับโอเค เก็บขยะให้หมดโอ้ยเก็บขยะเลยเอ้ย โอเค เก็บเลยนะครับผมเก็บนะครับและเข็มขัดทีนะครับผมขอร้องขออนุญาตนะครับผมโอเคเอายังนะครับผมยังนะ ใส่นะครับคุณใส่นะคุณใส่นะใกล้จะถึงแล้วนะครับผมเตรียมลงจอดสภาพอากาศเป็นไงบ้างครับกัปตัน
ผมก็ว่าดีนะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสถึงแม้จะมีเมฆเยอะไปสักหน่อยนะครับผมแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงผมจะพาทุกท่านถึงที่หมายอย่างปลอดภัยและสวัสดิภาพครับผม
เราได้ยินอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับผมโอเค ลงจอดได้มาแล้ว สั่นสะเทือนเล็กน้อยโอ้ โอเค นะครับผม เลี้ยวไปเลย จอดอย่างสมบูรณ์แบบนะครับผม โอเค เอาละ เกตเวย์กำลังเข้ามาแล้วนะครับผม ขอเชิญทุกท่าน โปรดอยู่ในความสงบแป๊บ ดูนะครับผมเช็คสมาชิก โอเคผู้โดยสารทุกคนอยู่ครบนะครับผม ที่ว่างอยู่คือเขาไม่ได้จองตั๋วขึ้นมาหรือว่าจองแต่มาไม่ทันไม่เป็นไรนะครับผม โอเคมาละเปิดประตู เดินทางปลอดภัยครับผม ถึงโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก โอเค กัปตันออกได้แล้วครับผม เชิญครับ เปิดให้หมดครับผม เพื่อจะได้เช็คว่าของไม่มีใครลืมไว้นะฮะ นะครับผม เราต้องเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค ไม่มีอะไรมาก โอเค ในที่สุดเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับผม รวบรวมไป โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นไงนะครับผมกับสายการบิน 961E Airline นะครับผมในวันนี้นะก็ได้บริการทุกท่านอย่างสวัสดิภาพนะครับผมถึงที่หมายอย่างปลอดภัยทุกท่านนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อเรามานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ